คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้พี่เกตฝากถึงโปรบาลานซ์หน่อยครับว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็จุดเด่นของโปรบาลานซ์เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
สรุปแบบย่อๆเลยนะยารักษาโรคทั้งหมดแค่ปลายเหตุเป็นแล้วถึงรักษาแต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจเลือกทานโปรบาลานซ์จุลินทรีย์มันคือการรักษาดูแลตั้งแต่ต้นเหตุก่อนที่คุณจะเกิดอีกใครควรทานมาบอกเลยว่าทุกคนที่รักในสุขภาพตัวเองจริงๆอย่าลืมนะทุกวันเนี้ยโรคภัยทุกอย่างประชิดตัวไปหมดแล้วไปโรงพยาบาลก็ลำบากจะไปตรวจอะไรทีก็ไม่มั่นใจนะว่าไปตรวจได้ไหมสถานการณ์แบบนี้มีโอกาสได้ดูแลตัวเองรีบเถอะค่ะเพราะมีเงินเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถแลกคุณภาพแลกชีวิตของพวกเราได้เลยไม่คุ้มเลยถ้าวันนี้เราเป็นอะไรแล้วคนที่เรารักคนรอบข้างเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนกันฝากด้วยค่ะ
ถ่ายยากติดยาระบาย ต้องโปรบาลานซ์จุลินทรีย์เจลลี่ อร่อยทานง่ายสบายท้อง
เดินมาเดินมาความดูดีที่วัดได้